สนับสนุนโดย HP Make it Matter.
สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคน HP ก้าวข้ามทุกขีดจำกัดครับ กับ EliteBook รุ่นใหม่เบาเพียง 1.2 กิโลกรัม พร้อมจอ 3K นะฮะ เรียกได้ว่าเป็น notebook HP EliteBook 1030 ประกอบขึ้นจาก CNC อลูมิเนียมแบบ Diamond Cut ขนาด 12.5 นิ้ว พร้อมกับหน้าจอแสดงผลทำจากกระจก Corning Gorilla ขนาด 13.3 นิ้วครับ แล้วก็ออปชั่นเสริมด้วยจอแสดงผลแบบ QHD 3200 คูณ 1800 โดยเป็น QHD Plus นะฮะ โดยมาพร้อมกับความบางเพียง 15.7 มิลลิเมตร และน้ำหนักที่น้อยกว่า 1.2 กิโลกรัม เรียกได้ว่าเป็น notebook ครับที่มีความพรีเมียมสุดๆ และความบางเบาแต่ยังคงประสิทธิภาพสูง โดยคุณสมบัติอื่นๆครับก็คือหน่วยประมวลผล Intel Core M Generation ที่ 6 ซึ่งมีความไวในการทำงานมากกว่าเดิมถึง 20%และมีความจุ SSD ถึง 512 GB สามารถเพิ่มความจุสูงสุดได้ถึง 16 GB ช่วยให้ประหยัดพลังงานและยังคงประสิทธิภาพในการทำงานอย่างเงียบสนิทด้วยดีไซน์แบบไร้พัดลม ส่วนแบตเตอรี่ 4 เซลล์ครับที่รองรับการใช้งานได้ถึง 13 ชั่วโมง และยังยาวนานกว่ารุ่น 1020 ถึง 40%พิมพ์ระดับพรีเมียมของ HP ที่ทำให้ทุกจังหวะของการพิมพ์สะดวกสบายและต่อเนื่อง และยังมีอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ notebookspec.com ได้เลย โดยราคาและวันวางจำหน่ายเนี่ย notebook HP EliteBook 1030 คาดว่าจะจำหน่ายในประเทศไทยช่วงเดือนมิถุนายน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 41,990 บาท และนั่นก็คือความสุดยอดของ HP ที่นำมาฝากกันครับ อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ